สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีมีดมาเปิดจองอีกหนึ่งเล่มนะครับ จากที่ผมเปิดมีดหัวตัด มีดแคมป์ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงอิเหน็บขนาดพกพานะครับ เก้านิ้ว พกพาแคมปิ้งนะครับ งานหนักงานเบานะครับ สะดวกสบาย มาพร้อมซอง Kydex แบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับ กระชับมือ ละมุนมือนะครับ ไม่เจ็บ นี่ครับ รูปทรง ผมจะเปิด ยี่สิบ ผมจะเปิดทั้งหมด ยี่สิบ เล่มนะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบ พี่พี่ท่านไหนสนใจเอาไว้พกแนบกายนะครับ เข้าป่า ไม่ไม่หนักไม่เป็นภาระนะครับ สันหนา ห้า มิลลิ เทียบเกรด แปดสิบ ซี วี สอง สรุปทรงแบบนี้นะครับ สับฟัน สันหนา ห้า มิล ปรับเกณฑ์เหล็กก่อนการชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ รูปทรงแบบนี้เลย ปลอกคอสแตนเลส ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เฉียบเฉียบ เดี๋ยวผมจะฟันมาให้ดู น้ำหนักไม่เกิน ห้า ขีดนะครับ เบาสบาย กินไม้ดีครับ เมื่อกี้ฟันไม้ตรงนี้ จะฟันให้ดูสามรอบนะครับ กับการรักษาคม ติดยางไม้นะ อาจจะมี สะดุดบ้างนิดหน่อย ลากผ่านตรงนี้ฟันไม้นะ เปิด ยี่สิบ เล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบจะจองไว้ได้เลยนะครับผม ผมจะทำชุดแรก สิบ เล่มก่อน พี่ๆท่านไหนที่จองมาก่อนก็จะได้จัดส่งก่อนมาพร้อมซอง Kydex พกพาเบาสบายไม่ก่อให้เกิดสนิมนะครับ นี่นะครับ ซอง Kydex ก็ นี่ตำแหน่งในการพกนะครับเวลานั่ง อันนี้จะขนานกับเข็มขัด เวลานั่ง มีดก็จะอยู่เฉียงๆแบบนี้นะครับ ชักออกมาได้เลย ถ้าตรงแบบนี้ก็จะติด อย่างนี้นั่งได้เลยสบายครับ ยี่สิบเล่มครับ ชื่นชอบ จับจองมาได้เลยครับ